สวัสดีครับผมหมัดเพชรยนต์ครับนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับอ่าอาณาจักรรถตู้นะครับที่นะครับเยอะที่สุด ในย่านนะครับ ถนนเสรีไทยมีนบุรีนะครับอ่าตอนนี้นะครับผมหมัดเพชรยนต์นะครับอยู่ที่นะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ นี่คือสำนักงานใหญ่ของเรานะครับอ่าบริษัทเพชรยนต์นะครับมีรถตู้นะครับให้เลือกนะครับมากกว่านะครับ สี่สิบ คันนะครับ เป็นอาณาจักรรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมหมัดเพชรยนต์นะครับก็อยู่กับนะครับเจ้า Toyota Commuter นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับเครื่องดีเซลนะครับใช้งานน้อยๆเลยทีเดียวไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะครับมีการหั่นราคาลงอีกแล้วนะครับสำหรับนะครับรถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับ จากนะครับ หกแสน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับนะครับเจ้าคอมพิวเตอร์คันนี้นะครับเป็นรถปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับใช้งานน้อยๆเลยนะครับไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะครับรถทุกคันนะครับสามารถนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะครับ โดยนะครับอ่าทางเรานะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับ ได้คัดสรรรถนะครับคุณภาพเกรด เอ นะครับโครงสร้างสวยๆนะครับไม่มีนะครับอ่าชนหนักนะครับพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับนะครับเจ้า Toyota Commuter คันนี้นะครับบอกเลยว่านะครับค่อนข้างที่จะนะครับสมบูรณ์และสวยงามมากๆนะครับสำหรับคันที่ผมกำลังจะรีวิวอยู่นี่นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นนะครับรถปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับบอกเลยว่าสภาพยังคงนะครับเงาเงาสวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับบอดี้บางๆนะครับในส่วนของนะครับด้านไฟหน้านะครับสภาพนะครับยังคงนะครับ เงาเงานะครับเลี่ยมๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับใสๆแบบนี้เลยนะครับไม่เหลืองด้วยนะครับสำหรับนะครับในด้าน ส่วนของไฟหน้านะครับมาพร้อมกับนะครับไฟสปอตไลท์นะครับที่อยู่อ่า ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับนะครับกระจังด้านหน้ามีการนะครับตกแต่งด้วยโครเมียมเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับพร้อมกับช่องระบายอากาศนะครับ โล่งๆแบบนี้เลย ในส่วนของนะครับโครงสร้างรอบคันนะครับบอกเลยว่านะครับสมบูรณ์มากๆสำหรับนะครับเจ้ารถตู้คอมพิวเตอร์คันนี้ นะครับในส่วนของโครงสร้างรอบคันนะครับบอกเลยนะครับกล้าการันตีเลยนะครับว่าบริษัทเรานะครับคัดรถสวยๆนะครับอ่ารถเกรด เอ นะครับไม่ผ่านการชนหนักนะครับพลิกคว่ำตีลังกากลับสีมาอย่างแน่นอน สำหรับคันนี้นะครับจะได้เป็นยางอ่าปีสิบเจ็ดนะครับล้อกระทะนะครับ ส่วนกระจกมองข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับกระจกมองข้างนะครับผม นะครับบอกเลยว่านะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆสำหรับ อ่าเจ้ารถตู้คอมพิวเตอร์คันนี้นะครับเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับโครงสร้างสวยๆนะครับสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนทางบริษัทเพชรยนต์กล้าการันตีเลยนะครับ สำหรับในส่วนของโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของ อ่าห้องโดยสารที่อยู่ด้านหลัง นะครับ บอกเลยว่า นะครับอ่าห้องโดยสารของเราสวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สภาพตึงๆนะครับสามแถวนะครับ เบาะ วี ไอ พี นะครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับสภาพเบาะนะครับ ยังเป็นสภาพเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดนะครับย่นยับยุยี่ใดๆทั้งสิ้น นะครับ สภาพสวยๆตามคลิปเลย นะครับ เป็นเบาะสามแถวนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ หรือเลอะเทอะ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับนะครับในห้องโดยสารของเรานะครับ ได้มีการตกแต่งนะครับ ติดม่านนะครับ มาให้ อ่าทุกช่องแล้วนะครับ มีม่านติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Toyota Commuter คันนี้ นะครับ ที่สำคัญนะครับ ได้รถใหม่น้อยๆแบบนี้เลยไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะครับผม นะครับ นี่คือในส่วนของนะครับ ห้องโดยสาร สภาพสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้เลย สำหรับในส่วนของคอนโซลที่อยู่ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ไม่มีรอยแตกหักนะครับ หรือนะครับฉีกขาดใดๆของคอนโซลนะครับ ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะครับ ตามคลิปเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆสำหรับ รถตู้เจ้าคอมพิวเตอร์คันนี้นะครับ ค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับ ในส่วนของพรมที่อยู่ด้านบนไม่มีรอยเลอะ นะครับ ยังคงสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของช่องแอร์นะครับ แอร์ออกทุกช่อง ลมเย็นทุกช่องนะครับ บอกเลยว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ ในส่วนของนะครับ โครงสร้างนะครับ ยังคงเป็นโครงสร้างเดิมๆนะครับ รอยเม็ดอาร์ตค่อนข้างชัดเจน ครับสมบูรณ์มากๆครับสำหรับ เจ้าคอมพิวเตอร์คันนี้นะครับผม สำหรับนะครับใครที่สนใจนะครับ รถตู้นะครับ เจ้าคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ สอง หนึ่ง สาม นะครับ หก หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับ หรือจะติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ สามารถแอดไลน์ได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สอง ศูนย์ เช่นกันนะครับ เบอร์แอดไลน์กับเบอร์โทรนะครับ เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ สำหรับคอนโซลด้านหน้านะครับ ในส่วนของ เบาะผู้ขับขี่ ยังคงสภาพเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดนะครับย่นยับยุยี่หรือนะครับรอยขีดข่วนเลอะเทอะใดๆทั้งสิ้นไม่มีเลยนะครับสภาพยังคงนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับสภาพเบาะนะครับยังคงเป็นเบาะเดิมๆนะครับตึงๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่านะครับคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับนะครับใครที่ได้คันนี้ไปครอบครองนะครับราคาก็ลงให้แล้วนะครับในส่วนของนะครับสภาพนะครับอ่า ชุดแต่งภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือคอนโซลนะครับก็ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดนะครับสวยๆตามคลิปเลย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของคอนโซลที่อยู่ด้านหน้า ยังคงสภาพสมบูรณ์ ไม่มีรอยแตกหักขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น พร้อมกับเครื่องเล่นนะครับคันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับผม นะครับระบบไฟระบบแอร์นะครับใช้งานได้ทุกจุดนะครับไม่มีจุดไหนบกพร่องเลยนะครับ ในส่วนของนะครับแผงประตูนะครับยังคงสภาพเดิมๆไม่มีไม่มีรอยแตกหักนะครับหรือขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น นะครับมาพร้อมกับนะครับม่านนะครับ ติดม่านมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับนะครับเจ้ารถตู้ commuter คันนี้นะครับบอกเลยว่า สมบูรณ์มากๆนะครับผม ในส่วนของโครงสร้างที่อยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลย นี่คือในส่วนของโครงสร้างที่อยู่ด้านหน้า ในส่วนของนะครับอ่า หม้อลมเบรกนะครับยังคงสภาพเดิมๆนะครับ รอยเชื่อมรอยเม็ดอาร์ตจากศูนย์ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆไม่มีการอ่า ปะขูดตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับบอกเลยว่าสวยงามเนียนๆตาแบบนี้เลย รอยเชื่อมรอยเม็ดอาร์ตค่อนข้างชัดเจนสภาพนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ มีมอกนะครับยังติดอยู่เลยนะครับสำหรับ ในส่วนของโครงสร้างที่อยู่ด้านหน้าครับ นะครับฝากระโปรงก็จะเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับมีโลโก้โตโยต้านะครับ ปั๊มอยู่ที่ฝากระโปรงนะครับบอกเลยว่านะครับอ่าเจ้าโตโยต้า commuter คันนี้บอกเลยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆนะครับผม สำหรับนะครับคันนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับในส่วนของ เรื่องราคานะครับทางเราบริษัทเพชรยนต์นะครับได้ทำการหั่นราคาลงนะครับเหลือที่นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับจาก หกแสน กว่าๆนะครับผม บอกเลยว่านะครับใครได้ไปนะครับค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับรถตู้คันนี้นะครับในส่วนของโครงสร้างบอกเลยว่าค่อนข้างเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ ในส่วนของ ห้องโดยสารที่อยู่ด้านหลัง ยังคง ความสะอาดความเรียบร้อยนะครับไม่มีรอยนะครับบกพร่องใดๆทั้งสิ้นสภาพเบาะยังคงสมบูรณ์นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพตึงๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของเบาะ นะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ก็ยังคงเป็นไฟท้ายเดิมๆสภาพสวยๆนะครับเงาๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่เหลืองไม่แตกหัก นะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนของโครงสร้าง นะครับโครงสร้างด้านหลังค่อนข้างชัดเจนนะครับรอยเม็ดอาร์ตนับเห็นอย่างได้ชัดนะครับรอยเชื่อมรอยต่อ จาก ศูนย์บริการนะครับยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆไม่มีการโป๊ะสีตัดต่อนะครับโครงสร้าง นะครับ มาอย่างแน่นอน บอกเลยว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับเจ้า Toyota Commuter คันนี้ นะครับเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เครื่องดีเซลใช้งานน้อยๆ ไม่เจ็ดหมื่นเท่านั้นเองนะครับสำหรับ นะครับรถปี สิบสี่จุดสิบห้า ด้วยสำหรับ เจ้า Toyota Commuter คันนี้ สภาพ โดยรวมนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับในส่วนของนะครับการเก็บรายละเอียดของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับเก็บ รายละเอียดในช่อง อ่าที่ค่อนข้าง รับสายตานะครับค่อนข้างได้อย่างสวยงามแบบนี้เลย ไม่มี สำหรับคราบโคลนคราบดินนะครับติดให้เห็นเลยนะครับสำหรับในช่วงของ ซุ้มล้อที่อยู่ด้านในนะครับบอกเลยว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ สำหรับนะครับโครงสร้าง ของเจ้า Toyota Commuter คันนี้นะครับ นะครับสำหรับนะครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับผมหมัดเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของนะครับ อ่า ห้องเครื่องยนต์ที่อยู่ด้านหน้ากันนะครับว่ายังคง สภาพไหนอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันเลย นี่คือในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ครับบอกเลยว่านะครับเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะนะครับยังคง นะครับแห้งๆนะครับใสๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันนะครับไหลเยิ้มออกมานะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับที่อยู่ ใต้เบาะของผู้โดยสารฝั่งด้านซ้ายนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะครับไม่มีรอยนะครับคราบน้ำมันไหลเยิ้ม ให้เห็นเลย สำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ สำหรับโครงสร้างนะครับที่อยู่ใน ห้องเครื่องยนต์บอกเลยว่ายังคงเป็นโครงสร้างเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์ตนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับรอยเชื่อมรอยต่อนะครับจากศูนย์นะครับ ยังคงอยู่นะครับสภาพนะครับ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในส่วนของนะครับโครงสร้างที่อยู่ใน ห้องเครื่องยนต์สำหรับรถตู้คอมพิวเตอร์เครื่อง สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับบอกเลยว่า สวยทั้งข้างนอกและข้างในเลยทีเดียวนะครับไม่มีการหมกเม็ดแน่นอนสำหรับนะครับรถที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับ การันตีแน่นอนนะครับ รถทุกคันนะครับสามารถนะครับเข้าเช็คบริการศูนย์ได้เลยนะครับหากลูกค้าเกิดความไม่สบายใจนะครับ นี่คือในส่วนของนะครับห้องเก็บแบตเตอรี่นะครับก็ยังคงอ่าสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย บอกเลยว่านะครับว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับนะครับเจ้ารถตู้คอมพิวเตอร์คันนี้นะครับพร้อมกับนะครับแผ่นเพจนะครับก็ นะครับค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับยังคง นะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์ตชัดเจนรอยเชื่อมรอยต่อจากศูนย์บริการนะครับยังคงอยู่ให้เห็นนะครับไม่มีการรอย อ่าไม่มีการการเชื่อมโป๊ะนะครับโป๊ะสีนะครับตัดต่อนะครับมาอย่างแน่นอน นะครับในส่วนของ อ่า โครงสร้างที่อยู่ด้านในนะครับ สำหรับนะครับเจ้าโตโตโยต้าคอมพิวเตอร์คันนี้นะครับหากใครสนใจนะครับสามารถนะครับติดต่อ นะครับ เข้ามาได้ที่นะครับผมนะครับหมัดเพชรยนต์นะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้านะครับสอง หนึ่ง สามนะครับหก หนึ่ง สอง ศูนย์นะครับหรือนะครับ จะ add ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับ add ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็นนะครับอ่าเบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สอง ศูนย์นะครับผม นะครับ อ่าหากลูกค้านะครับจะขอรายละเอียดเพิ่มเติม จะเป็นในส่วนของรูปนะครับหลายๆมุมนะครับสามารถนะครับโทรหรือทักมา add ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับผมหมัดเพชรยนต์นะครับพร้อมที่จะบริการลูกค้า นะครับอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมหมัดเพชรยนต์นะครับก็ขอจบคลิปนะครับสำหรับรถเจ้า Toyota Commuter เครื่อง สามจุดศูนย์ เป็นเครื่องดีเซลเป็นรถปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับไมล์ใช้งานน้อยๆเลย ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นมาพร้อมกับราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อนะครับเข้ามาที่เบอร์โทรได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมหมัดเพชรยนต์ก็ขอจบนะครับ การรีวิวรถตู้คอมพิวเตอร์คันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ